चाहे तुम कुछ ना कहो मैंने सुन लिया।
ก็หลังจากที่เราตกลงค่าค่าตุกๆนะฮะก็ตกเขาเอาเราหนึ่งดอลลาร์นะฮะก็เดี๋ยวเขาจะพาเราไปยังรีสอร์ทมุสลิมนะฮะก็คือภัตตาคารร้านอาหารมุสลิมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปนับหนึ่งที่นั่น ที่นี่พัตตาบองนะฮะจะเจอยังไงก็จะเจออะไรบ้างเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันนี่แหละครับก็ถึงแล้วนะฮะมัสยิดบัตตะบองนะฮะภาษาเขมรที่นี่นะฮะภาษากัมพูชาหรือคนไทยจะเรียกว่าพัตตะบองนะฮะผมรู้สึกว่าข้างในจะมีมุสลิมนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเป็นมุสลิมกลุ่มแรกที่เรามาถึงแล้วก็ที่เราได้เจอนะฮะเดี๋ยวไปดูหน้าตากันดีกว่าสลามอะลัยกุม
សាឡាម
ซกสะบายดี
សុខសប្បាយអង្គុយ លេងនេះសិនមក
สบาย อ่า
មកអង្គុយលេង
อ่า
អង្គុយលេងសិន
อ่าครับก็เขาสั่งให้เรานั่งก่อนเราก็จะถือโอกาสนี้นั่งพักผ่อนก่อนนะฮะวางกระเป๋า
Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah Akbar. Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah Akbar. At times I feel that the sun is hidden by a hazy sky, and the lights around me hide the moon at night.
Sini lebih empat ratus keluarga. Yang asal sini Pak Ime. Ya, Musa Samsuddin.
Asal dari sini.
Yang asal sini
Battambang.
Battambang.
Juga Muslim asal.
Ya, ya.
Asal. Oh.
Kalau orang panggil orang Jawa.
Jawa.
Ah, orang Jawa.
Jawa Indonesia.
Eh bukan. <laughs> Tanya dia dulu berapa keluarga sini. Atau
Ya.
Lima
មក និយាយទៅវាមានប្រហែលជាពីរដណ្ដប់ឬក៏បីដណ្ដប់គ្រួសារមួយថ្ងៃដែលអាសាលបាន
keluarga. Ya,
មក
beliau kata dulu sebelum Khmer Rouge
Ya.
ada lebih kurang dua puluh, dua belas keluarga saja.
Di sini di Patabong.
Ya, di di kampung ni.
Alhamdulillah, La ilaha illallah Akbar, Subhanallah, Alhamdulillah.
ข้างหลังมัสยิดก็จะมีแม่น้ำลำคลองนะฮะระหว่างสองข้างฝั่งก็จะเป็นเป็นหมู่บ้านมุสลิมทั้งหมดนะฮะ ก็ที่เห็นอยู่นะฮะไม่รู้ว่าจะก็เป็นมัสยิดอีกหลังหนึ่งนะฮะซึ่งมีประวัติศาสตร์เหมือนกันหนึ่งร้อยกว่าปีเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็ตามวิถีชีวิตคนที่นี่นะฮะเขาก็บอกว่าอาชีพคนจามที่นี่มุสลิมที่นี่ก็จะประกอบหลักๆก็เป็น หาปลา ประมงและก็การค้าขาย ถ้าเราจะเห็นตอนนี้นะฮะก็จะเป็น เป็นเรือนะฮะที่มาเทียบฝั่ง ก็บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของมุสลิมที่นี่
Illallah Akbar, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah Akbar.
Now I'm caught inside a sea of flashing light, a storm that blinds us all from wrong and right. And the trials of life seem like the mountains high, but His light above it all is worth the climb.
Subhanallah, walhamdulillah, La ilaha illallah. Oh Allah, my Lord Supreme, how easily you speak to me. Be it your sun's evening glare or the sweetness of the summer's air.
ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปบ้านอิหม่ามฮะแล้วก็อิหม่ามเพราะว่าอิหม่ามบอกเราเมื่อกี้ว่าจะเลี้ยงขนมหวาน ก็ตามมาแล้วกันฮะบ้านอิหม่าม
ไม่ไกลฮะอยู่ข้างๆมัสยิดนี่เอง
อิหม่ามอะไรนะอิหม่ามจังหวัดพัตตาบองพัตตาบอง
La ilaha illallah Akbar, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah Akbar, Subhanallah, Alhamdulillah,
La ilaha illallah Akbar Subhanallah Alhamdulillah La ilaha
นี่ก็
illallah Akbar
กล้วยเชื่อมนะถ้าบ้านเรากล้วยเชื่อม ก็รสชาติก็ถือว่าใช้ได้เลย ก็ขอเวลาแล้วกันกินก่อน ก็นี่ก็เป็นมื้อแรกของวันจากที่เราเดินทางมา เข้าจากโรงเกลือ
มีเดียวนะ
นั่งรถจากปอยเปตมาที่นี่ก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็ นี่ก็มานั่งกินข้าวบ้าน อิหม่ามประจำจังหวัด อิหม่ามประจำจังหวัด หรือถ้าบ้านเราเรียกว่าผู้ว่านะ ผู้ว่าของพัตตบอง ก็
ได้มีเกียรติ
ก็
ถือว่าเป็น
กับข้าวอร่อยมากนะ ถือว่าที่นี่กับข้าวอร่อยมาก ซุปก็ ดูจากสภาพไม่คิดว่าจะอร่อย แต่ก็ อิ่ม อิ่มไปได้อีกนานเลย
سبحان الله الحمد لله.